สวัสดีครับแม่พึ่ง ก็ขอบคุณมากครับสำหรับเงินซื้อทุเรียน ก็ นี่นะครับทุเรียน ตอนแรกผมกะว่าจะโทรไปหาแม่พึ่งให้แม่พึ่งกินด้วย แต่แม่พึ่งไม่รับสายผมก็เลยถ่ายวิดีโอกินอวด นี่นะครับ โอ้ ก็ทุเรียนก็แพงอยู่นะครับ 500ก็เกือบไม่พอนะครับแม่พึ่ง นี่ ทุเรียนนี่
นี่ไงทุเรียน กรอบนอกนุ่มใน
ดูนะครับ
พันธุ์อะไรครับ
พันธุ์หมอนทองจันทร์
นี่พันธุ์อะไรครับเหลือง
หมอนทอง
พวง พวงมณี
พวงมณี
นี่อะไรหมอนทองจันทร์
หมอนทองจันทร์
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลย
สมกับเงิน500ไหมครับ พรุ่งนี้กินอะไรครับพรุ่งนี้
นี่กินข้าวเหนียวมะม่วงครับข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วง
เก็บมะม่วงนะครับ
เก็บมะม่วง
เก็บมะม่วงพรุ่งนี้ กรอบมาก
อืม
อร่อยมาก
ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ